สวัสดีครับ พบกับช่องอีสานบ้านเฮา Channel มาเด้อมาดำนาช่วยกันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มาลงแขกดำนา อยู่แถวแถวรอบบ้านนี่แหละครับ น้ำหลายหลาย ลงแขกดำนาช่วยกันครับ หลายคนอยู่ ดำหลายคนครับจั่งค่อยม่วน ดำนาแถวแถวนี้ล่ะ นาพ่อใหญ่สา อยู่ติดบ้านนี่พอดี น้ำบ้านมันไหล ไหลลง บัดนี้น้ำมันก็เลยหลาย เพิ่นหว่านบ่ได้ เพิ่นก็เลยจ้างคนดำนาครับ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเราไปเรื่อยเรื่อยเด้อครับบัดนี้ หาเบิ่งยากล่ะครับซุมื้อนี้การดำนา ส่วนมากเพิ่นก็มีแต่หว่านเอา มันรวดเร็วทันใจดี ดำนาก็มันช้าแหน่ มันเสียเวลา ปวดหลังปวดเอวครับ มันคือหว่าน ไถหว่านเอามันสำบายดี เฮ็ดมื้อเดียวแล้วเลย ฝากแหน่เด้อครับ ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านเฮา Channel แหน่เด้อครับ เบิ่งบรรยากาศการดำนาครับ
เอากำการเนาะก็อยากเงยอะแก้ปวดเอวเนาะ ปวดขาปวดตีน
ดำไวไวแหน่ คือดำช้าแท้ อย่าได้สิทันหมู่ ฟ้าวเสียบจึบเสียบจึบโลดเปหยัง เออ ไวไวจั่งซั้น
ดำไวๆดำไวๆ
เออ นั่นล่ะนั่นล่ะ
ไว้บ่ได้มันนั่น
เร็ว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 
จักโตขวดแล้วน่ะ
อืม
ผู้ชายตัวเด้อ
ชีวิตชาวนาสู้ไป
สิเรียกมันนี่ก่อน เออ อธิบายแบบนี้เหรอ
ใครกับใครเนี่ย ยังไงได้หนะหวัง
ฮะ
ใครกับใครยังไง
เป็นใดน้อ เมื่อยบ่น้อทางพู้น ฟ้าวฟ้าวเด้อ ใกล้สิฮอดคันแทแล้ว ใกล้สิได้เซาพักแล้วเดะนี่ ดำนาก็เหลียวหาแต่คันแทแหล้วแต่กี้ มันค่อยได้นั่งพัก ค่อยได้เซามีแรงเซาเมื่อยตั่ว เอ้า
ก็เห็นตาโดนหนูได้ดำน้าหนูเนาะ
ฟ้าวฟ้าวใกล้สิฮอดแล้วล่ะ
ใช่อยู่ข้างไว้แล้วหันเราไปใต้ข้างหน้าแล้วนี่ แม่น
ก็มี พี่น้อง บ้านคูหมู่สิบสี่ หมู่หก บ้านโนนงิ้วนี่ล่ะครับ เพิ่นมาดำนา เพิ่นรับจ้างดำนา พากันดำนาอยู่นี่ หลายคนบ่โดนดอกครับ คราวเดียวแล้ว ยามเช้าเสร็จก็ ยามบ่ายก็ต่ออีก
เสียงข่อยคงบ่ได้เขาบอก
โอ้ พ่อใหญ่หมายนี่สุดยอดตั่วนี่ ดำนาอย่างไวเลย ป๊าด น้ำเต็มไร่นาอยู่ครับ เย็นดีดี พู้น ข้าวเขียว ข้าวกล้าอ่อน พ่อใหญ่หมายเลาสุดยอดเลย เลาดำนานี่ ไวขนาด เสียบปึ๊บเสียบปึ๊บโลด
เอาตูนเขาดีๆนะ
เห็นรถรับ รับส่งนักเรียนก็คิดฮอดเจ้าของสมัยไปเรียนโรงเรียนนาโพธิ์ ขี่แต่รถโดยสารนี่ล่ะ เช้าแลงซุมื้อซุมื้อ มื้อใดบ่ทันรถยากเติบอยู่ อาศัยเขาคนอื่นเขาไป ครับ
โอ้ย
มาเบิ่งดำนาอยู่หนองนาหลายไร่นี่ล่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ